สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ทางทีมงานวัดเทพเจติยาจารย์ก็ได้จัดทำคลิปอธิบายวิธีการบันทึก Google Form แบบง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ ในโครงการทำดี หนึ่งร้อยหนึ่ง วัน บูชาคุณแม่พ่อสานต่อปณิธานเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม โดยเนื้อหาในคลิปแบ่งออกเป็น สี่ ส่วนด้วยกัน อันดับแรกคือวัตถุประสงค์ของการบันทึก Google Form สอง คือวิธีการบันทึก สาม คือการตรวจสอบข้อมูลและการเก็บลิงก์ให้เปิดเจอง่ายใช้ได้ทุกวัน สี่ คือคำถามคำตอบเพื่อคลายข้อสงสัยและข้อข้องใจของนักศึกษาค่ะ งั้นเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ อันดับแรกวัตถุประสงค์ เนื่องด้วยทางวัดเทพเจติยาจารย์กำลังดำเนินการก่อสร้างโครงการ World Meditation Learning Center เพื่อเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติสำหรับชาวต่างประเทศที่จะมาปฏิบัติธรรมณประเทศไทย ซึ่ง สถิติแห่งความภาคภูมิใจในโครงการที่เราได้ทำร่วมกัน จะถูกจารึกไว้ให้ชาวต่างชาติได้เห็นผลงานที่คณะเราท่านกว่า หนึ่งหมื่น ชีวิต ร่วมกันปฏิบัติธรรมในช่วงโควิด สิบเก้า นี้ และทางวัดเทพเจติยาจารย์ได้ร่วมกับคณาจารย์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ในการทำสถิติวิจัยเรื่องการปฏิบัติธรรม มีปัจจัยส่งผลต่อความสุข ให้ประจักษ์ในเชิงวิชาการตามที่ครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวไว้ว่า ปฏิบัติธรรมแล้วจะพบความสุข เพื่อเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือ อันจะเป็นการช่วยยืนยันคำสอนของท่าน และหลังจากการบันทึก Google Form ที่ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ นักศึกษาทุกท่านก็จะได้รับใบประกาศนียบัตรและของที่ระลึกร่วมกันด้วยค่ะ โดยวิธีการบันทึก Google Form นี้เหมาะสำหรับทุกวัย ทางทีมงานได้ทดลองใช้ Google Form กับนักศึกษาวัย เจ็ดสิบ ปี ก็สามารถส่งบันทึกการปฏิบัติธรรมได้เองทุกวัน ทางทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักศึกษาทุกท่าน ในการเริ่มต้นบันทึก Google Form ไปพร้อมๆกันนะคะ งั้นเราไปรับชมวิธีการบันทึก Google Form แบบง่ายๆ ใครๆก็สามารถทำได้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้นักศึกษากดที่แถบสีน้ำเงินของลิงก์การบันทึกปฏิบัติธรรมได้เลยค่ะ กดที่แถบสีน้ำเงินเลย หลังจากนั้นเราก็จะเข้าสู่หน้าหลักของลิงก์ ตรงส่วนนี้ให้นักศึกษากดที่กล่องข้อความสีเขียวทางด้านขวาล่าง กดที่กล่องข้อความสีเขียวได้เลยค่ะ เราก็จะเข้าสู่หน้าหลักของการบันทึกปฏิบัติธรรมเรียบร้อยค่ะ เก่งมากๆในหน้านี้ระบบจะแจ้งว่าตรงส่วนที่มีดอกจันสีแดง คือส่วนที่ต้องกรอกข้อมูลให้ครบ ไม่อย่างนั้นระบบจะไม่สามารถทำการบันทึกข้อมูลได้ งั้นเราไปเริ่มต้นกรอกรหัสประจำตัวกันเลยค่ะ ให้นักศึกษาใช้นิ้วกดไปที่เส้นขีดคำตอบ และกรอกรหัสประจำตัว สี่ถึงห้า หลัก โดยกรอกเฉพาะตัวเลขเท่านั้น ต่อมาเราก็จะมากรอกชื่อและนามสกุล โดยให้นักศึกษาใช้นิ้วกดไปที่เส้นขีดคำตอบและกรอกเฉพาะชื่อ เว้นวรรค นามสกุลเท่านั้น จะไม่มีการลงตัวเลขไปตรงส่วนนี้ค่ะ เท่านี้เราก็จะสามารถกรอกรหัสและชื่อนามสกุลระบุตัวตนของเราเรียบร้อยเก่งมากๆค่ะ ต่อมาเราก็จะมากรอกวันที่ปฏิบัติธรรม โดยให้นักศึกษากดไปที่ช่องแรก และกรอกวันที่ปฏิบัติธรรม ถ้า เป็นภาษาไทย วว จะเป็นวัน ดด คือเดือน ส่วนปีให้กรอกเป็นเลขสี่หลัก เช่น สองห้าหกสี่ ไม่กรอก หกสี่ สองศูนย์สองหนึ่ง ไม่กรอก สองหนึ่ง ต่อมาเราก็จะมาเลือกศีลธรรมที่เราปฏิบัติ โดยสามารถกดที่ช่องวงกลมของศีลที่เราปฏิบัติได้เลย เช่นเราปฏิบัติศีลห้าก็กดศีลห้า ปฏิบัติศีลแปดก็กดศีลแปด ถ้าเราไม่ต้องการเลือกข้อไหนเราสามารถกดลบข้อมูลที่คำว่า clear selection และถ้าเราต้องการเลือกใหม่เราก็กดศีลแปดใหม่ได้เลยค่ะ ต่อมาเราก็จะเห็นดอกจันอีกแล้ว ส่วนนี้ก็คือจำเป็นต้องกรอกข้อมูล เข้าร่วมปฏิบัติภาคเช้า เราก็กดว่าเข้าร่วม โดยกดไปที่วงกลมด้านหน้าข้อความ ถ้าไม่ได้เข้าร่วมเราก็เปลี่ยนได้ แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนกลับได้เป็นเข้าร่วม ถ้าเรายังไม่ได้บันทึก ส่วนภาคค่ำเราก็สามารถกดเข้าร่วม ต่อมาเราก็จะมาบันทึกวิธีศาสตร์สมาธิ คือการนั่งสมาธิครั้งละ ห้า นาทีระหว่างวันตามเวลาที่สะดวก โดยเราจะบันทึกเป็นจำนวนครั้ง สำหรับนักศึกษาที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการสามารถไปค้นหาคำว่าวิทยาศาสตร์สมาธิแบบง่ายได้ใน YouTube เราก็กดเครื่องหมายลงเพื่อที่จะลงจำนวนครั้งของการปฏิบัติวิทยาศาสตร์สมาธิ ตรงส่วนนี้เราเลือกตัวเลขที่เราปฏิบัติได้เลย โดยจะมีตัวเลข หนึ่งถึงยี่สิบ ให้เราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลย แล้วเราก็กดตัวเลขที่เราปฏิบัติ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเราก็สามารถกดลูกศรลงได้อีกครั้ง แล้วเราก็เลือกตัวเลขที่เราปฏิบัติ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนอีกครั้งก็สามารถทำได้ถ้ายังไม่บันทึกโดยกดลูกศรลง ถ้าเราไม่ต้องการเลือกอะไรเลยก็กดบรรทัดบนสุดคำว่า choose ที่แปลว่าเลือก ถ้าเรามีการปฏิบัติเพิ่มนอกจากการเข้าร่วมปฏิบัติภาคเช้าค่ำและวิทยาศาสตร์สมาธิให้เรากดว่าวันนี้เราสร้างความดี ระดับความสุขจะมีระดับ หนึ่งถึงสิบ โดยระดับ หนึ่งถึงสอง คือรู้สึกไม่มีความสุขมากที่สุด กังวลใจมากที่สุด สามถึงสี่ คือไม่มีความสุข มีความกังวลใจมาก ห้าถึงหก คือเฉยๆ เจ็ดถึงแปด คือมีความสุขคลายความกังวลใจลงมาก เก้าถึงสิบ คือมีความสุขมากที่สุด ไม่มีความกังวลใจเลย ให้เรากดปุ่มวงกลมที่เราต้องการเลือกระดับความสุขได้เลยค่ะ ต่อมาช่องหมายเหตุให้เราใช้นิ้วกดไปที่ช่องหมายเหตุ ถ้าเรามีการบันทึกผิดพลาด ให้เขียนว่าบันทึกใหม่แทนของวันที่ ถ้าบันทึกนี้เราไม่ได้บันทึกซ้ำเราก็สามารถลบข้อความออกได้ การปฏิบัติหลักจะมีแค่สามส่วนคือ ร่วมปฏิบัติภาคเช้าค่ำและวิทยาศาสตร์สมาธิ นอกเหนือจากเวลาดังกล่าวคือตามอัธยาศัยทั้งหมด วิธีการนั่งสมาธินักศึกษาสามารถไปค้นหาใน YouTube ได้เช่นกัน เราบันทึกปฏิบัติการนั่งสมาธิโดยบันทึกตามจำนวนนาทีโดยกดลูกศรลง และเลือกจำนวนนาทีที่เรานั่งสมาธิ มีตั้งแต่ ห้าถึงสามร้อย นาที เราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเพื่อดูข้อมูลได้ อย่างช้าๆ โดยวิธีการเดินจงกรม ฟังธรรมและสวดมนต์ก็สามารถทำได้ด้วยวิธีการเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นเราก็เลือกข้อมูลที่เราต้องการบันทึกบันทึก เช่นเรานั่งสมาธิ หกสิบ นาที เราก็กดไปที่เลข หกสิบ การเดินจงกรมนักศึกษาที่ยังไม่เคยเรียนหลักสูตรสมาธิสามารถค้นหาใน YouTube ได้เช่นกัน แล้วก็กดเครื่องหมายลงและเลือกจำนวนนาทีเหมือนการนั่งสมาธิได้เลยค่ะ ต่อมาก็การฟังธรรมแล้วก็กดเครื่องหมายลงและเลือกจำนวนเรื่องที่เราฟังธรรมว่าฟังกี่เรื่อง สวดมนต์ถ้าเราไม่ได้สวดมนต์เพิ่มเราก็ไม่ต้องกด แต่ถ้าเราสวดมนต์เพิ่มก็กดที่ลูกศรลง แล้วเราก็กดส่งข้อมูลที่กล่องข้อความสีน้ำตาลทางด้านล่างซ้ายได้เลยค่ะ บันทึกเสร็จเรียบร้อย ถ้านักศึกษาต้องการแก้ไขข้อมูลก็ให้กดที่ขีดแถบสีน้ำเงินบรรทัดแรก ถ้าต้องการบันทึกวันอื่นเพิ่มให้กดแถบสีน้ำเงินที่บรรทัดที่สอง ถ้านักศึกษาไม่ต้องการแก้ไขข้อมูลใดๆ สามารถกดเครื่องหมายกากบาทที่มุมขวามือบนได้เลยค่ะ แล้วก็จะกลับสู่หน้าหลักเรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการตรวจสอบข้อมูลที่เราบันทึกไปกับการเก็บลิงก์ให้เปิดเจอง่ายใช้ได้ทุกวัน ให้นักศึกษากดที่แถบสีน้ำเงินของลิงก์การบันทึกการปฏิบัติธรรมได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเข้าสู่หน้าหลักของลิงก์เช่นเคย ให้เรากดไปที่กล่องข้อความว่างๆทางด้านซ้ายและกรอกหมายเลขประจำตัวเราสี่หลัก และกดข้อความที่เป็นกล่องสีเหลืองทางด้านขวาค้นหา แล้วเราก็เช็คว่าชื่อนามสกุลเราถูกต้องไหม แล้วเราก็เลื่อนดูข้อมูลที่เราได้บันทึกไป โดยเลื่อนไปที่บรรทัดล่างสุดจะเป็นข้อมูลล่าสุดนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ศีลเข้าร่วมปฏิบัติภาคเช้าค่ำนะคะ เราก็ดูที่บรรทัดล่างสุดว่าถูกต้องหรือเปล่า และก็มี ระดับความสุขนะคะจำนวนนาทีในการนั่งสมาธิเดินจงกรม แล้วก็ศีลนะคะ แล้วก็การสวดมนต์เพิ่มเติม ข้อมูลถูกต้องเรียบร้อยกดปิดที่มุมขวาบน ต่อไปก็จะเป็นการเก็บลิงก์ใน Keep เพื่อให้เปิดเจอง่ายใช้ได้ทุกวัน Keep คืออะไรเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมกันนะคะ อันดับแรกให้เรากดลูกศรที่ไปทางซ้ายที่มุมซ้ายบนเพื่อกลับสู่หน้าหลัก แล้วเราก็กดรูปบ้านที่มุมทางซ้ายล่างเพื่อเข้าสู่หน้าหลักของเรา เราก็จะเห็นหน้าหลัก เราก็กดคำว่า Keep ที่ข้างๆรูปที่ใต้ชื่อของเรา จะเห็นว่าหน้านี้ยังไม่มีข้อความอะไรขึ้นเลย หน้านี้เป็นหน้าหลักที่เราสามารถเปิดเจอข้อความได้ง่าย แล้วเราก็กดกลับไปที่มุมซ้ายบนที่เป็นเครื่องหมายกากบาท แล้วก็กดคำว่าแชท เข้าไปหาลิงก์ที่ ข้อความที่เราคุยที่เราเก็บลิงก์เอาไว้นะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่ข้อความ เราเห็นแล้วว่าลิงก์นี้เราจะบันทึก เราก็กดไปที่ช่องว่างๆของลิงก์ เราก็จะขึ้นคำว่า keep ขึ้นมานะคะ ช่องที่สอง แล้วก็กดที่คำว่า keep ไป แล้วก็กดคำว่าบันทึกที่แถบสีเขียวๆนะคะ ก็จะมีการบันทึกลิงก์ใน keep เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็กดกลับไปดูว่าลิงก์บันทึกหรือยัง ก็กดมาลูกศรที่ไปทางซ้ายที่มุมซ้ายบนนะคะแล้วก็กดหน้าหลักเช่นเคยที่เป็นเครื่องหมายรูปบ้านที่มุมซ้ายล่าง แล้วก็กดคำว่า keep ที่ข้างๆรูป ก็จะเห็นข้อความปรากฏขึ้นมาเป็นลิงก์บันทึกการปฏิบัติธรรมของเรา แล้วก็กดดูซิว่าเป็นยังไง แล้วก็กดเข้าไปแล้วเราก็จะเห็นว่ามันมีแถบที่เป็นขีดเส้นใต้อยู่ ให้เรากดแถบที่เป็นขีดเส้นใต้นั้นขึ้นมาดู และเราก็จะได้หน้าหลักของการบันทึกการปฏิบัติธรรมเรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นช่วงถามตอบปัญหาที่นักศึกษาถามเข้ามาบ่อยๆนะคะ คำถามแรกเข้าร่วมปฏิบัติภาคเช้าค่ำไม่ครบทุกการปฏิบัตินับว่าเข้าร่วมไหม นักศึกษาอย่ากังวลใจไปขอให้พยายามเข้าร่วมให้ครบอย่างน้อยก็ร่วมสวดมนต์เราทำมากเราก็ได้มาก ถ้าเข้าร่วมปฏิบัติย้อนหลังที่ไม่ใช่เวลาถ่ายทอดสดสามารถลงว่าเข้าร่วมปฏิบัติย้อนหลังได้หรือไม่ ร่วมปฏิบัติจะนับเฉพาะช่วงเวลาที่ถ่ายทอดสดเราเข้าร่วมเท่านั้น ถ้าปฏิบัติย้อนหลังทั้งหมดลงที่ช่องตามอัธยาศัยได้เลยค่ะ หากไม่สะดวกเข้าร่วมปฏิบัติทั้งภาคเช้าค่ำทำอย่างไร แนะนำวิธีศาสตร์สมาธิครั้งละ ห้า นาทีระหว่างวัน สาม ครั้ง หรือเดินจงกรมนั่งสมาธิฟังธรรมสวดมนต์ตามอัธยาศัย ไม่ได้จริงๆก็อิติปิโสเท่าอายุตัวเอง ขอให้ทำสมาธิอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งเป็นประจำทุกวัน ถ้าสมัครเข้าร่วมโครงการช้าแต่เคยร่วมปฏิบัติณเวลาถ่ายทอดสดมาเป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว สามารถลงร่วมปฏิบัติย้อนหลังได้หรือไม่ ถ้าเคยร่วมปฏิบัติณเวลาถ่ายทอดสดสามารถลงร่วมปฏิบัติย้อนหลังได้ ผู้ที่จะได้รับใบประกาศนียบัตรและของที่ระลึก เข้าร่วมปฏิบัติบ่อยๆ เกณฑ์การได้ใบขยัน ทำให้มากเจริญให้มากเพื่อตัวเราเองแท้ๆ หากนักศึกษาท่านใดมีข้อข้องใจหรือคำแนะนำใดๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับการบันทึก Google form สามารถสอบถามผู้ดูแลและพี่เลี้ยงประจำกลุ่มได้ สุดท้ายนี้ทางทีมงานวัดเทพเจติยาจารย์ก็ขออนุโมทนาสาธุการบุญครั้งใหญ่กับนักศึกษาทุกท่านค่ะ อนุโมทนาสาธุค่ะ